เอ่อสวัสดีครับผม อภิราม หลีกพาลนะครับ พอดีว่าเอ่อวันนี้มีอันนี้ป้ายชื่อเอาป้ายชื่อออกก่อนนะครับนี่ป้ายชื่อผมนะ วันนี้มีอ่า อ่า Nintendo ทู ดี เอส นะครับเป็น ทู ดี เอส นะครับอ่า ตัวใหม่เข้ามาหนึ่งตัวสีแดงนะครับ สีแดงเลือดนกเลยนะครับ สภาพอ่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยตำหนิน้อยมากนะครับ จอจอแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับ จะมีตำหนิจุดเดียวที่ผมเห็นชัดเจนเลยนะครับ ก็คือเป็น จุดขาวๆตรงนี้นะครับ ชัดเจนเลยจุดเดียวนะครับ ที่เหลือก็ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ อันนี้เรามาดูสภาพนะครับ อยากให้ดูด้านหน้าก่อนนะ เดี๋ยวเช็ดก่อน ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะ เดี๋ยวผมส่องกระแสงให้ดูนะครับ จอแทบจะไม่มีรอยเลยนะ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะ ด้านบนนะครับ ด้านบนนะ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ แทบจะไม่มีรอยเลยนะ ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลย สายสะสมโอเคเลยนะครับ นี่นะครับ ปากกาแท้ตรงรุ่นเลยครับ ปากกา ทู ดี เอส นี่หายากนะครับ ปากกาแท้ตรงรุ่นเลยนะครับ ถ้าหายแล้วมันหาซื้อไม่ได้นะครับ ปากกาของ ทู ดี เอส เนี่ย ของจีนก็ก็ไม่มีทำนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน สงสัย ทู ดี เอส มันไม่ค่อยนิยมครับ ตัว serial number ชัดทุกตัวเลขนะครับ สวยไม่มีลอกไม่มีถลอกกันนะครับ นี่ด้านล่างนะ ด้านข้างนะครับ ฝาปิดช่อง memory นะครับ ตัวนี้ไม่มี memory นะครับ เป็นตัวเปล่า ไม่มี memory ไม่มีสายชาร์จนะครับ เป็นตัวเปล่านะ อีกด้านนะครับ volume โอเค เอ่อเรามาดูแบตกันดีกว่า มาดูแบต ผมพอดีผมขันน็อตไว้แล้วนะ เพื่อจะเปิดให้ดูแบต นี่นะครับ ฝาด้านในไม่มีรอยไม่มีอะไรนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่นะครับด้านใน ตัวแบตดีไม่บวมนะครับ แบตดีไม่บวมเลยนะครับ ไม่บวมใช้งานยาวๆนะครับ สภาพเหมือนใหม่เลยนะ แบตดีขั้วไม่มีสนิมเขียวนะครับ ตัวเครื่องไม่เคยโดนความชื้นนะครับ ตัวสติกเกอร์ความชื้นยังสวยอยู่นะครับ ยังเป็นจุดแดงสวยอยู่ จุดแดงยังไม่แตกนะครับ ดูนะครับ ผมจะโฟกัสให้ดูนะนี่ฮะ ประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะปิด แบตแล้วเปิดเครื่อง test ระบบให้ดูนะครับ นี่นะ ก็ขันน็อตสองตัว ตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะ สายสะสมนี่เอาไปโชว์สวยมากเลยนะครับ ทู ดี เอส หาสวยๆยากนะครับ เพราะว่า อของมันผลิตมันไม่เยอะนะครับ เพราะว่าคนไม่ค่อยนิยม เดี๋ยวต่อไปมันจะกลายเป็นเหมือนกับตัว Boy Micro นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะ กดปุ่ม power เครื่องติดปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะ นี่นะครับ เห็นไหม จอสวยนะ จอสวย ปุ่ม ขึ้นลงซ้ายขวาปกตินะครับ เห็นไหม ฮะเสียงมาปกตินะครับ ตัว ทู ดี เอส นี่เราจะมีลำโพงแค่ตัวเดียวนะ เห็นไหมผมลดเสียงนะ ฮะเสียงหายไปแล้วนะครับ อันนี้ผมเพิ่มเสียง อ่าโอเค เอ่อทัชสกรีนปกตินะครับ ตรงจุดนะ นี่นะครับ กด Home กดปุ่ม Home ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ ทัชตรง นี่นะครับ ทัชตรงปกตินะครับ เดี๋ยวกด เอฟ ดับเบิลยู นะครับ เรามาดู เอฟ ดับเบิลยู นะครับ เป็นเวอร์ชันอะไร ตอนนี้แปลงได้ทุกเวอร์ชันนะครับ แต่ผมแปลงไม่เป็นนะ บอกไว้ก่อน เอ่อ สิบเอ็ดจุดหก นะครับ สิบเอ็ดจุดหก เอ่อ ตัวนี้เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะ เป็นเครื่องญี่ปุ่นนะครับ เป็นเครื่องญี่ปุ่น เอ่อ มาดูกล้อง กล้อง เอ่อ ไมค์นะครับ ไมค์ เห็นไหม ผมเป่า เป่าที่ไมค์แล้วมันจะหมุนนะครับ ก็คือไมค์ใช้งานได้นะครับ เห็นไหม ไมค์ยังใช้งานได้ปกตินะครับ มาดูปุ่ม L ปุ่ม R ใช้งานได้ มาดูกล้องกด L พร้อม R นะครับ กล้องนะครับ ตัว Wi-Fi รับ Wi-Fi ได้นะครับ Wi-Fi กระพริบอยู่เปิดอยู่นะ อ่า อันนี้กล้องหลังนะ เห็นมือผมไหม กล้องหลัง เดี๋ยวมาดูกล้องหน้านะครับ กล้องใช้งานได้สองตัวนะครับ ระบบตัวนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพภายนอกอ่ะ ผมหักนี้ผมหักจุดนี้ไปประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดยรวมๆหักอีก สองเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าสิบห้า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตัวเนี้ย อ่า กด กด Home ออก ออกได้นะครับ อนาล็อกไม่เดินเองไม่หลอนนะครับ ยางอนาล็อกยังสวยอยู่นะครับ ยางอนาล็อกยังสวยอยู่ตรงนี้นะ นี่นะครับ อนาล็อกไม่เดินเองไม่หลอนนะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองเสียบตลับให้ดูนะ ผมลองเสียบตลับให้ดู เสียบฝั่งไหนนะ โอเค ฝั่งนี้ นี่นะครับ เสียบปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะครับ ตลับไทโกะ กดเข้าไป นะครับ ปุ่ม A ใช้งานได้ปกตินะครับ นะ จอสวยๆเลยนะครับ นะ เสียงดังดี เสียงดังฟังชัดนะครับ นี่นะ กด B ก็ออกได้ปกตินะครับ ปุ่มใช้งานได้ ระบบใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหม
曲を選ぶの。さあ、始まるの。
นี่นะ กด ทัชโอเคอยู่นะครับ ทัช เห็นไหมครับ ทัชยัง ทัชยังโอเคอยู่นะ นี่นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวกดออกนะครับ ก็ระบบทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะ ก็ ก็สรุปก็คือ แบตใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวผมมาดูตรงตัว ชาร์จแบตนะครับ อันนี้ผมใช้ตัวสาย Nintendo แท้นะครับ แต่ว่าไม่ได้แถมให้นะครับ นี่นะ ชาร์จไฟเข้าปกตินะครับ สัญลักษณ์ชาร์จปกติ ไฟชาร์จสถานะปกติ โหมด sleep นะครับ sleep ได้ปกติเลยนะ เปิด ระบบใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ก็สรุปก็คือระบบทำงานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สภาพภายนอก เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ